The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำหัวข้อก้าวต่อไปในชีวิตคุณนะคะ มาดูว่าก้าวต่อไปของคุณจะเป็นเรื่องราวแบบไหน มีหน้าไพ่ให้เลือก 3 ใบนะคะ เลือกไพ่กันแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบแรกนะคะ มาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณณปัจจุบันคุณได้ไพ่ 5 ไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ 8 เหรียญ 10 ดาบนะคะ บางคนอาจจะเป็นช่วงที่ยังสับสนอยู่นะคะ ยังต้องต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับสภาพแวดล้อม เป็นความรู้สึกเหมือนใครก็ไม่สามารถเข้าใจความต้องการของคุณได้ ความต้องการที่คุณอยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง อาจจะไม่ได้รับความเห็นชอบ คนรอบข้างคนรอบตัวอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราต้องการ เป็นความต้องการที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะมองหาโอกาสใหม่ๆ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เป็นการที่คุณพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง ใช้เวลากับสิ่งนั้นมาระยะเวลาหนึ่ง เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ การมีเป้าหมาย พยายามให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในสิ่งที่คุณทำบางคนอาจจะอดทนกับความรู้สึกกับสถานการณ์นี้มาเป็นระยะเวลานานแล้ว นานจนตัวคุณเองอาจจะกำลังเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลง อยากจะให้สถานการณ์แบบนี้มันสิ้นสุดลงสักทีนะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่พยายามให้ความสำคัญกับการมีชีวิตที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลง การให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีสิ่งที่เข้ามาขัดขวางสิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่คุณต้องการ แต่ตัวคุณก็พยายามโฟกัสอยู่กับตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้ว step ต่อไปในชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณได้ไพ่ 5 เหรียญ 7 เหรียญ เด็กดาบ 9 ไม้เท้านะคะ บางสถานการณ์นะคะที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกหดหู่ หมดหวัง เป็นช่วงเวลาของการ อึดอัดคับข้องใจหาทางออกไม่ได้นะคะ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะต้องเริ่มจากตัวคุณ ปัญหาบางอย่างจะไม่ได้ถูกแก้ไขด้วยตัวมันเองนะคะ แต่อาจจะต้องเป็นตัวคุณที่กลับมาปรับมุมมอง เปลี่ยนความคิด การปล่อยวางอาจจะดูเป็นเรื่องยากนะคะ แต่ว่าถ้าคุณกลับมาให้ความสำคัญกับความรู้สึกความคิดของตัวเอง มีการเปิดรับอะไรใหม่ๆ เปิดรับความคิดใหม่ๆ มองและพิจารณาสิ่งรอบๆตัวให้เป็นไปตามความเป็นจริง ถ้าคุณเคยปฏิเสธตัวเอง ปฏิเสธความรู้สึกตัวเอง หรือแม้กระทั่งปฏิเสธการที่จะมองสิ่งต่างๆรอบตัวตามความเป็นจริงนะคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณกลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น การที่เราเริ่มไม่ทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไป และก็ไม่ได้โฟกัสกับความคิดความรู้สึกของคนอื่นจนเก็บมาเป็นอารมณ์ อาจจะทำให้ตัวคุณเองได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองจะต้องอดทนตั้งมั่น มองไปยังสิ่งที่คุณต้องการ มองไปยังความสำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนา เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พักเบรกกับตัวเอง หน้าไพ่ที่คุณเลือกนะคะ คุณเลือกหน้าไพ่ Vacation เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากพัก คุณอยากหาอะไรที่มันได้ผ่อนคลายตัวเอง หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ ถ้ามันมีความตึงเครียด ความขัดแย้ง ความอึดอัดใดๆนะคะ อยากจะหาเวลาที่ได้ผ่อนคลายตัวเอง ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ อยากไปทำกิจกรรมอะไรที่เป็นการผ่อนคลาย บางคนอาจจะชอบทานของอร่อยๆ ชอบท่องเที่ยว ชอบไปในสถานที่ที่ใกล้กับธรรมชาติ การทำสปา การดูแลตัวเอง เป็นการหากิจกรรมผ่อนคลายในแบบที่คุณชอบ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2นะคะ พลังงานของคุณณปัจจุบันคุณได้ไพ่ The World 3 ไม้เท้า ราชาถือดาบ The Empress นะคะ พลังงานของคุณณปัจจุบันนะคะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้ว ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงาน ความรู้สึกของตัวเอง สถานการณ์ต่างๆรอบๆตัวนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีธุรกิจของตัวเอง อาจจะเป็นคนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ฐานะทางการเงินที่ดี ได้รับการยอมรับนับถือนะคะ จากคนรอบๆตัว อยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้ว ช่วงนี้บางคนอาจจะอยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากเริ่มธุรกิจใหม่ อาจจะมีการขยับขยาย การเดินทาง การที่คุณเริ่มทำอะไรใหม่ๆ การต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ เป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ มั่นคงทางความรู้สึก เป็นพลังงานที่คุณสามารถจัดการบริหารสิ่งต่างๆรอบตัวได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าก้าวต่อไปของคุณจะเป็นยังไง คุณได้ไพ่ Strength Justice The Devil 4ถ้วยนะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ความท้าทาย ถ้าคุณกำลังคิดวางแผนหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะต้องงัดเอาความรู้ความสามารถ สติปัญญาที่คุณมีนะคะ ออกมาใช้อย่างเต็มที่ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอกับสถานการณ์ความท้าทาย การเอาชนะใจตัวเอง การเอาชนะอุปสรรคต่างๆ การไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อว่า ไม่ว่าจะพบเจอกับอุปสรรคปัญหาใดๆนะคะ ทุกอย่างมักจะเริ่มต้นที่ตัวเรา เริ่มต้นที่การกระทำของเรา โชคชะตาก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ปัจจัยหลักที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะมาจากตัวเอง ถ้าเราไม่ลงมือทำแล้วนั่งรอแต่โชคชะตา มันอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดำเนินมาจนถึงจุดนี้ สิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ คุณจะได้เจอกับความท้าทาย การแข่งขัน การต่อสู้ ไม่ว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังจะได้เจอนี้นะคะ เป็นเรื่องของการงาน การเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือเหตุการณ์อะไรก็ตามในชีวิตคุณนะคะ คุณคิดว่าคุณจะต้องเดินหน้า คุณจะต้องฝ่าฟัน แก้ปัญหา และผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้ มีความเข้มข้นของพลังงานแห่งการ ต่อสู้ฝ่าฟัน ความมั่นใจในตัวเอง สิ่งที่คุณกำลังจะเผชิญนะคะ ขอแค่คุณมีความกล้า รวบรวมความกล้า ความมั่นใจในตัวเอง ในแบบที่คุณเป็นในตัวตนของคุณ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรนะคะ คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2นะคะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อน คุณได้ไพ่เดท 8 ไม้เท้า 10 ถ้วย 3 ไม้เท้านะคะ คุณอาจจะผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะ คนกองนี้ไม่ว่าสถานการณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ขอดูเป็นพลังงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่คุณได้เจอกับความก้าวหน้า การพัฒนาในชีวิต มีพลังงานของความสุขความสมหวังนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเคยผ่านอุปสรรค อาจจะเคยทำงานในแบบที่ตัวเองไม่ได้ชอบ การอยู่ในสังคมแวดล้อมที่ไม่ตอบโจทย์ ทางความรู้สึก หรือความก้าวหน้าในชีวิตก็ตามนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่มีความสุข ความสุขสบาย ความสบายใจ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีทำให้คุณได้รับความช่วยเหลือสนับสนุน การเปิดโอกาสให้คุณได้ทำสิ่งใหม่ๆ การเปิดรับการรับฟังซึ่งกันและกัน ผ่านจุดเปลี่ยนต่างๆในชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าก้าวต่อไปของคุณจะเป็นยังไง คุณได้ไพ่ Knave of Wands Death King of Wands The Lovers คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดนะคะ อาจจะเป็นโอกาสดีๆ หนทางใหม่ๆ การได้รับความช่วยเหลือ การได้ทำสิ่งใหม่ๆ คุณได้ไพ่เดทถึง2ใบเลยนะคะ โอกาสที่เข้ามาการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นจะนำพาคุณไปสู่จุดเปลี่ยนในชีวิตอีกครั้งนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าใครที่เป็นโสดมานานอยู่ได้ด้วยตัวเอง รู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการการเติมเต็มจากใครนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนที่มีศีลเสมอกัน หรือว่าเป็นคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าโอกาสอื่นๆในชีวิต คุณก็กำลังจะได้เจอการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจ เพราะว่าอาจจะมีหลายๆโอกาสเข้ามาในเวลาเดียวกัน อาจจะทำให้คุณเกิดความลังเลใจไม่แน่ใจ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเองต้องเผชิญกับความกลัว ความกังวลต่างๆ การที่คุณไม่แน่ใจว่าทางไหนจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หรือการเปลี่ยนแปลงนี้โอกาสนี้นะคะ อาจจะท้าทายตัวคุณเอง ท้าทายความสามารถ คุณอาจจะต้องก้าวข้ามความกลัว หรือการไม่กล้าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเคยผ่านช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตมาหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความกังวลความกลัวหรือว่าความไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าคุณสามารถปลดปล่อยความกลัว พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองนะคะ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะ